สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด หลังจากปล่อยแต่ซิงเกิลฉาฉาซึ้งๆมาตลอด ล่าสุดซิงเกิลใหม่ของหนุ่มบอส ธีรพงษ์ก็เอาใจใส่โจ๊ะๆกับเขาบ้างค่ะ จะเป็นแบบไหนไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมบอส ธีรพงษ์นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของบอส ธีรพงษ์ชื่อเพลงว่าโจรปล้นแฟนนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยเป็นเพลงเร็วนะครับคนแต่งก็เป็นพี่ลูกน้ำวงจุลินทรีย์นะครับคน ทำดนตรีก็เป็นพี่ลูกน้ำจุลินทรีย์เหมือนกัน นะครับต้องบอกว่า เอ็ม วี เพลงนี้สุดจริงครับเป็น ซี จี ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็เป็น เอ็ม วี แรกของบอส ธีรพงษ์ที่ถ่าย ซี จี แบบนี้นะครับต้องบอกว่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับเนื้อหาเพลงก็จะเป็นสนุกสนานอย่างผมเนี่ยรับบทเป็นเสือบอส นะครับเป็นเสือบอสก็คือหลายคนอาจจะเห็นแต่โจรไปปล้นทองปล้นอะไรแต่ว่าผมนี่คือไปปล้นใจเขาอะไรประมาณนี้ นะครับต้องบอกว่าความยากง่ายเพลงนี้ คือกับเพลงช้าที่ผมเคยร้องก็คือคือหนึ่งเราต้องเป็นแบบ บุคลิกแบบเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวคือไม่ได้เจ้าชู้นะครับ <laughs> นะครับต้องบอกว่าความยากง่ายก็คือเพลงนี้ก็คือแบบยากเหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยร้องเพลงเร็วที่แบบ เร็วขนาดนี้แล้วก็เป็นเพลงแรกของผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงโจรปล้นแฟนรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ สี่จี นี่ต้องบอกว่าอลังการมากๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของบอส ธีรพลครับโจรปล้นแฟน
ใครที่ยังไม่เคยฟังหนุ่มบอสร้องเพลงสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปหาฟังกันนะคะ กับซิงเกิลที่มีชื่อว่าโจรปล้นแฟน แหม ถ้าโจรเป็นหนุ่มบอสแล้วก็อยากโดนปล้นจริงๆเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย